มาถึงช่วง 2 ค่ะ ยังคงอยู่กับเรานะคะ รายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ 6:30 ถึง 7 โมงค่ะ ช่วง 2 แล้วอยู่กับอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ย อยากจะเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยนะคะ 0897648448 และ 0850202333 นะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวอาจารย์พาไปดูบ้านที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งสืบเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
คือบ้านหลังนี้คือเรียกว่าเป็นคฤหาสน์คือใหญ่มาก การดูรายละเอียดต่างๆเนี่ยใช้เวลา และสามารถแยกย่อยมาให้เราได้เห็นกันเลยว่าชั้นบนชั้นล่างเป็นอย่างไร
ใหญ่กว่าคฤหาสน์อีก
ก็ใหญ่กว่าคฤหาสน์นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาถึงชั้นบน เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดูชั้นล่างกันแล้ว
ครับ ครับ
ชั้นบนเนี่ยแน่นอนเป็นที่พักอาศัย ถึงแม้ว่าจะเป็นโฮมออฟฟิศก็ตาม
ครับ ครับ
แต่ที่พักอาศัยเนี่ยก็มีปัจจัยอีกว่าพ่อแม่นอนตรงจุดไหน
ครับ
ลูกนะคะนอนที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยค่ะหลักฮวงจุ้ยชั้น 2ของบ้านหลังนี้
ครับ ครับ ก็ต้องเอาดวงชะตาเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านผู้ชมเชิญไปดู
ค่ะ
อาจารย์อยู่ที่จันทบุรีนะครับ เป็นที่พักของลูกๆของคุณอาทิตย์ทั้งหลายนะฮะ ต้องไม่เจอคาน
ก็นี่ไงในห้องพักอยู่แล้วนี่
ไม่ได้ ตัวนี้คือจุดหลัก ทึบเหมาะเป็นห้องเก็บของ
ครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ให้สมบัติ
ค่ะ
นะครับ สมบัติเมธีต้องมีแสงสว่างล็อกบล็อกแก้ว ช่องนี้ไม่เอาปิดทิ้งให้หมด ตั้งตรงนี้เลย ไอ้ห้องน้ำหมดเนี่ย หาจุดหาเงินก่อน
จุดหาเงินก่อน
หาเงินสำคัญ บ้านนี้ดีมหาดีเลย
ดีมาหาดีเลย
ดีมาหาดีเลยใช่ไหมดีกว่าโรงแรมอีก
ใช่ดีกว่า ข้างนอกตรงนี้ปลูกต้นไม้บังบันไดหน่อย
ใช่ฮะ
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์จะต้องปลูกว่าเขาทำที่ปลูกต้นไม้ไว้ค่ะอาจารย์
ตอนนี้ปลูกต้นไม้ฮะ
ครับ ปลูกต้นไม้ในบ้านเหรอ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่อยู่นอกบ้านนะฮะ
ข้างนอกนะ
อยู่ฝั่งนี้ฮะ
แล้วนี่ทำอะไรครับ
จบครับ
นี่รูเนี่ย
หลุมมาหลุมห้ามปลูก
เอา รูต้นไม้
เฮ้ยอย่าอยู่ในบ้าน
อ๋อ
ถ้าอยู่ในบ้านต้นไม้พุ่มอย่างเดียวอย่าต้นไม้สูง
ไม้พุ่มฮะเล็ก
ได้ ห้องอะไร
ห้องนอนฮะ
ใครนอน
แม่บ้าน จุกก็นอน ไปอยู่ห้องนี้
ใคร
อาจารย์คือหนูว่านะถ้าแก่แล้วหนูจะลงไปนอนข้างล่างแต่ตอนนี้หนูจะอยู่ข้างบนก่อน
นี่ต้องเป็นอาร์ต
ช่องนี้ช่องอะไรครับข้างหลัง
ตัวนี้ทึบ
ข้างหลังเป็นอะไรครับ
ไม่มีอะไร
โล่งๆเหรอ
ใช่ฮะ
ตั้งให้เต็มนะ
ครับ
จะนอนตรงไหน
นอนหัวเข้าไปทางนี้
ถูกต้องถ้านอนนั้นเสร็จเลย <laughs> ตรงนี้ได้
อาจารย์ก็บอกแล้วชี้หัวมาทางนี้ไง
อาจารย์นอนไปทางนี้ค่ะเนี่ย
ไม่ใช่ถ้านอนฝั่งนวดเสร็จ
อ๋อไม่นอนค่ะนอนตรงนี้ค่ะ
เจอคานตรงนี้ฉลาดโอเค
ค่ะค่ะ
ห้องน้ำอยู่นี่
นั่ง
ห้องน้ำอยู่นี่อาจารย์
ตรงกันข้างล่างข้างบน
จบ
โอเคใช่ไหมอาจารย์
ดี
อืม
เสานี่เกะกะแล้วมันเป็นอะไรไหมฮะ
แล้วตรงมุมนี้ทำอะไรเนี่ย
เผื่อนั่งเล่นนะฮะเผื่อดูวิวดูอะไรต่างตอนเย็นตอนคืนดูเสา
ดูเขาค่ะอาจารย์
แล้วเนี่ย
ก็อยู่ในห้องนอนนะฮะที่พักผ่อน ที่นั่งเล่น
ได้ ติดโคมไฟสักหน่อยตรงเสาเนี่ย
ครับ
โคมไฟสักหน่อยนะ โคมไฟชี้หน่อย โอ้เขาสวยเนี่ย
สวยฮะเหมือนเขาใหญ่เลยฮะตรงนี้
เขาสวยเขาสวย เสียอย่างเดียวเขาอยู่ริมนี้ไม่อยู่ข้างหลังเราตรงๆหลังเราตรงๆก็ยังมีอยู่โชคดีไปหน่อย
ครับ ได้ใช่ไหม
นะได้อยู่แต่ได้เขาอย่างเงี้ยดีเลย ถ้าเขาย้ายเขามาอยู่ข้างหลังเราสิ
อืม
สุดยอดเลย
ยอดเลย
ห้องไหนห้องนอนเขา
ห้องนอนส่วนตัวอยู่
ทำไมห้องเขาใหญ่ หมดนี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะไปถึงนู่น
ครับ 100 กว่าตารางเมตร
รักลูกสาวป่ะเนี่ย โอ้ยไม่ได้นอนไม่ได้
ได้ไหม
เจอคานอยู่นอนได้ไงล่ะ
งั้นเขานอนตรงนี้ฮะหัวตรงนี้
ไม่ได้เจ๊ง
โอ
เอา
้
เลย
อย่างนี้ห้องนี้ให้ลูกชายได้ไหมนอนนี่เลย พูดลูกสาวไปฝั่งนู้นได้ไหมยอมป่ะ
ได้ได้
เอ้ยเรานอนนี่เลยจบเลย
อ๋ออาจารย์ยึดให้แล้วใช่ไหม
เนี่ย ฝั่งนี้เลย
หันหน้ามาทางนี้เลยใช่ไหม
สบายเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม นอนนี่ห้องนึงให้ลูกสาวไป
อืมได้ได้
ลูกสาวยอมไหมล่ะ
ได้ครับ
ได้ไม่เป็นไรก็ไม่มีปัญหาอะไรกันอาจารย์ค่ะ
นอนนี่เลย ตรงนี้นอนไม่ได้เห็นไหมลูกสาวนอนไม่ได้
โอ้
อ๋อไม่ได้
มีเขาด้วยเห็นไหม
อาจารย์นี่เอาหัวไปนี่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ถูกต้อง
เอาหัวไปนี่อ๋อ
บรรยากาศดีมากเลย
บรรยากาศดีครับห้องนี้บรรยากาศดี
มาเห็น
เออ
ก็
มานั่งแล้วนั่งอาร์ต
ของคุณดีกว่าทั้งหลังเลยอ่ะ ห้องนี้ดี
จากตอนนี้
ตรงนี้นะ
ครับด้วย
สร้างให้เต็ม
อ๋ออันนี้เต็มใช่ไหมฮะ
ให้เต็มหัวเรา นะ
แต่ตรงนี้ใหม่ใหม่อันนี้ก็อันนี้ประตูนะอย่างนั้นตรงนี้จะโล่ง
นั่งเล่น
นั่งเล่น
อเนกประสงค์ไม่มีปัญหา ตรงนี้เป็นออฟฟิศตรงนี้ปั๊บหาอะไรมากั้นเพื่อให้พนักงานนั่ง
ครับ
อย่าลืมนะตรงนี้ดี
ตรงนี้เป็นไงนะ
ครับ
ออฟฟิศก็ได้เด็กๆนั่งอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
หลังย้ายนั่งใต้คานกันแล้วกัน
อย่านั่งใต้คาน อาจารย์แล้วตรงนี้หนูควรที่จะปิดหมดหรือก่อปิดหรือทำไงในกล่อง
ครับ อะไร
โปร่งดีกว่า กระจกเนาะ
กระจกหรือว่าทำเหมือนข้างหน้า
ไม่ใช่ แดดเข้าเยอะเกินไปก็ไม่ดี
ค่ะ
แสงสว่างต้องเข้าเยอะๆแดดเข้าน้อยๆถึงจะดี
แดดไม่มีอยู่แล้วครับ ครับโอเค
มาดูสัก 2-3 วันติดต่อดูสิมีแดดไหมแดดเข้าน้อยๆความสว่างเข้าเยอะๆ
อ๋อตอนนี้เย็นขนาดนี้เย็นหมดแล้วอาจารย์
ไม่
LED
ถามอาจารย์ก่อนว่าจะปิดยังไงช่อง
อ๋อตอนนี้ก็หน้าต่างข้างล่างก็เป็นประตูบานเลื่อนนะอาจารย์นะประต
หืมู
เหล็กประตูกระจก
ควรทำอะไรถามก่อน
ตัวนี้ทั้งสองช่องนี้
เนี่ยฝั่งนี้อาจารย์เนี่ยอาจารย์มันเดินออกไปได้อาจารย์เนี่ยตรงเนี้ย
เอาแค่ช่องเดียวฝั่งนี้ ตรงนี้ให้คนนั่งแค่ช่องเดียวพอ อย่าออกสองช่อง
เออ
ตรงนี้ต้องกรอบปิดเลย
ตรงนี้ทึบใช่ไหมอาจารย์เอาตรงนี้ต้องทึบใช่ไหมคะ
ทึบ
ข้างบน
ทึบ
แล้วข้างบน
ใส่ได้ไม่เป็นไรแต่อย่าเข้าฝนอย่าสาด
อ๋อคนไม่สามเพราะว่ามันมีหลังคาอยู่ฝั่งนู้นอีก
ข้างบนใส่ได้ ข้างบนตรงนี้ใส่ได้ แต่ให้ทึบ
อ๋อ ตรงนี้ต้องทึบ
แดดไม่ลงมาตรงนี้นะ
ไม่ลงอยู่แล้ว
โอเคตรงนี้ใส่ได้แน่ใจนะ
ครับ
ตรงนี้ทึบตรงนี้ก็ทึบออกทางนี้ก็ได้แล้วแต่ถ้ามันแสงสว่างพอตรงนี้เป็นหน้าต่างก็ได้
ตรงนี้มีหน้าต่างได้ไหมอาจารย์เนี่ย
ได้
มีหน้าต่างได้นะ
หน้าต่างผ้าม่านปิด
หน้าต่างผ้าม่านปิด แต่ทางออกอาจารย์ให้ออกทางนู้นทางเดียวทางนี้ไม่ให้ออกละ
ใช่ ถูกต้อง
สองทางห้ามออก
ใช่ถูกต้องสองทางไม่ดี
อ๋อทางนี้ก็คือได้แค่หน้าต่าง
ใช่ออกได้แค่ทางเดียว
ได้แค่หน้าต่าง ออกได้แค่ทางเดียวห้ามออกเยอะ
ไม่ใช่ออกนู่นออกนี่ถูกต้อง
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พาไปดูมาแล้วนะคะสำหรับชั้นบนอาจารย์สรุปนิดนึงค่ะสั้นๆเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยกันถึงเบรกสุดท้าย
ครับ ครับ ครับ
สั้นๆว่าพ่อแม่กับลูกเนี่ยก็มีตำแหน่งการนอนใช่ไหมคะที่
คือพ่อแม่เนี่ยต้องให้นอนสบายที่สุด
อืม อืม
อาจจะมีห้องน้ำในตัวก็ยังได้อยู่
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ห้องต้องใหญ่กว่าทุกคน
อืม
พื้นห้องนอนควรเป็นยังไง
ค่ะ
กับพื้นทางเดินอันนี้ต้องสำคัญ
อืม
เอาดวงชะตาของคนที่อยู่ในห้องเป็นหลัก
ที่ อ๋อต้องดูถึงวันเกิดวันเดือนปีเกิดด้วยเพราะว่ามันสำคัญกับทิศที่นอนหัวนอนไปทางไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะครับ
อา ค่ะ
เงาตึกลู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 กนะจะ
ค่ะ
มีตึกสร้างใหม่เนี่ยนะครับ
อ้อ
แล้วคำนึงถึงว่าแสง
ๆอืม
เงาจะมาทับตึกคุณพ่อหรือเปล่าคุณแม่หรือเปล่าเขาถือกัน
ค่ะ ยัง ยังไม่ได้เลยนะ
ยังไม่ได้เขาถือ
อ๋อใช่ๆมันไม่มีที่แล้ว
สมัยนี้ทับหมดแล้ว <laughs> ครับฉันต้องทำยังไง
นะคะ ใช่ค่ะอะ
แก้ไข
นี่แหละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาสรุปปิดท้ายกันรวมถึงจะพูดไปถึงสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ
ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างในฮวงจุ้ยเบญจธาตุนะคะพักแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ